ครับสวัสดีครับผมแก๊ปสายลุยนะครับผม วันนี้ไม่มีเวลาว่างทำคลิปเลยทำงานสามที่เลยครับตรงนี้ก็ ทำที่นี่นะฮะเป็นเชฟต่อนะกำลังทำนะ ตอนนี้แล้วรูปวงกลมไอ้รูปวงกลมนี่คืออะไร ฟาลาเฟลนะครับผมทำมาจากถั่วกิปปี้นะครับทางตะวันออกอียิปต์ กำลังหาเขาหาว่าผมบ้าผม คุยกับกล้องอยู่คนเดียวนะครับเดี๋ยวก็มาดูว่าผมทำงาน ว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศที่ทำงานนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสองทุ่มแล้วเดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ไปต่องานที่บาร์บนนะครับที่โอลิเวีย ก็ทำเนี่ยกำลังทำ อ่าฟาลาเฟลบอลนะครับก็ที่หัวหินก็จะมีขายแค่ที่นี่ที่เดียวนะครับเพราะว่านี่มาจากภูเก็ตเลยนะครับ แต่ไอตัวนี้มาจากอ่าตะวันออกนะครับพวกแขกขาวเขาชอบกินกัน รสชาติก็จะประมาณ คล้ายๆอะไรว่า คล้ายๆ คล้ายๆลูกเดือยถั่วคล้ายๆลูกเดือย คลุกกับ พวกใบยี่หร่าไอ้กลิ่นมันจะแรงฉุนๆหน่อย เหมือนพวกแขกก็ชอบกินกัน เอาไปทอดครับผมทอดเป็นบอล เป็นลูก เอามาทำเดี๋ยวผมมาปั้นเพราะว่าแพ็คมาแล้วมันก็ต้องมาทำใหม่ ไม่มีเวลาว่างนะครับผมช่วงนี้ แสงไม่ถึงอีก ก็จะให้ได้แบบนี้ เซตหนึ่งก็จะได้หกลูกหกลูก หวยก็ไม่ถูก หวยออกอะไรงวดนี้ หกหกหนึ่ง เย็ดเป็ด อยากจะให้ดูลอตเตอรี่พี่คน ถูกมาเลยสามตัวหลัง เหลือแค่ตัวหน้าไม่เข้าครับผม เกือบได้หกล้าน ตอนนี้กินล้านตัวเองไปก่อน เนี่ยเละอะจะเหมือนทอดมันสีเหมือนทอดมันเลย หอมอ่ะ กินหอม มันมาจากเละๆเลย ปั้นมา คนหลายคนถามว่าคิ้วไปโดนอะไรมานะครับไม่ได้โดนส้นตีนนะ มันเป็นทีม ช่างเขาตัดให้ว่ามันเข้ากับหน้ากวนส้นตีนเดียว คนที่แพ้ก็ต้องทำงานต่อไป เราต้องสู้นะครับต้องมีวันของเราสักวันหนึ่งครับ ห่วยมันต้องเข้าวัน เฮ้ยมีคนโทรมา แล้วมองกันได้ไหม เธอไปด้วยดี ที่ยังไงก็รักรักเธอ ไม่ว่าทิ้งฉันไป ทิ้งเธอในวันนี้ รู้สึกดี เสร็จจากวันนี้ห้าทุ่มก็ไปต่อบาร์บนนะครับ ไปต่อบาร์บนก็ประมาณเกือบจะห้าทุ่มครึ่งจนถึงประมาณตีสาม ก็ผับเหมือนเดิม งานทำไงครับคนโสดทำอะไรก็ได้ ไม่ต้องมีใครมาจำกัดเวลา แต่แม่งโคตรเหงาเลย เฮ้อ รู้ว่าจะมีใครมาปลุกหรือเปล่านะ พี่ก็อยากได้คนมาปลุกตอนเช้าเหมือนกัน แต่ฉันรู้ ใจเธอมีแต่เขา เดี๋ยววันหยุดเข้าไปหาทำคลิปดีๆ ตอนนี้น้องชายสุดที่รักก็เพิ่งเสียไปครับเหมือนขาดแขนไว้ข้างนึง เหงามาก ไม่มีใครโทรมากวนส้นตีนเลยตอนนี้ เพราะปกติมันต้องโทรมาหาผมทุกวันตอนเย็นๆโทรมาชวนไปกินข้าวอย่างนี้อย่างนี้ ขาดมันแล้วก็เหงาเหมือนกันนะ เหงามาก แต่ไม่เคยคิดถึงใจใคร ใจไป เดี๋ยวหน้ามาให้ดู วิธีการทอดฟาลาเฟลนะครับ จะทอดยังไงครับไม่ยากครับโยนลงกระทะจบ อันนี้ฉันขอ ขอแค่ฉันตา เธอ อร่อยอร่อยแบบนี้อร่อยมาก กินละ มังสวิรัติกินได้ครับ เป็นถั่ว ของทานเล่น ว้าวเยดโดโคอาล่ามา <laughs> กินคล้ายๆพริกแกง ไอ้ทอดมัน เอ๊ะแต่ว่าถ้าเราเอาทอดมันมาทำแบบนี้ก็น่ากินเลยทอดกลมๆแต่มันจะอร่อยเหมือนกันหรือเปล่าไม่ ฟิลไหม แต่น้องน้องชายเสียไปโคตรฟิลเลยผม เหมือนไม่รู้ เหมือนมันขาดขาดอะไรไปสักอย่าง
ไปดูว่าสองชั้นเขาเถียงอะไรกัน
เพราะแต่ละวันมันโทรหาผมทุกวัน
พ่อมีวิตามินดีสูงต่างหากพ่อ
ที่ทำเป็นไม่แสดงออกก็ไม่ใช่ว่าผมไม่เสียใจนะครับโคตรเสียใจ
วิตามินดีสูง วิตามินดีสูง ดีทั้งคู่นั่นแหละ
เสียใจมาก
แคลเซียมมีส่วนช่วยในกระบวนการสร้างกระดูกและฟันที่แข็งแรง
คือนอนยังคิดถึงมันทุกวัน
วิตามินดีมีส่วนช่วยในการดูดซึมตามปกติของแคลเซียมและฟอสฟอรัส
เหมือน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 ว่ามันชีวิตมันขาดอะไรไปสักอย่าง
มีแคลเซียมสูง วิตามินดีสูง อยู่ในกล่องนี้
เตอร์เป็นเด็กที่ดีครับ ที่มีคลิปที่ว่านั่งอยู่บนรถด้วยกัน กับแฟนเขา คนที่ชอบตัด skinhead เด็กดีครับมัน
วัยสี่สิบ plus กินคอลลาเจนอย่างไรให้ได้ผล
นิสัยดี
สวยไม่แคร์วัย ใครๆก็ทำได้กับ Nestle Health Science คอลลาเจนพบมากที่บริเวณผิวและไขข้อซึ่งมีการสร้างและสลายตลอดเวลาแต่เมื่ออายุมากขึ้นร่างกายจะสร้างคอลลาเจนน้อยลง
หน้ามันแก่ๆแต่มันก็ นิสัยดี เป็นคนที่ใช้ได้คนหนึ่ง ไม่น่า ไม่น่าไปเร็วเลย
และจะยิ่งเห็นชัดหลังจากอายุ สี่สิบ ปี โดยเฉพาะที่ผิว
ชาติหน้าให้มาเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิม
รู้ไหมคะว่าโปรตีนในผิวเป็นคอลลาเจนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคอลลาเจนจะอยู่ในผิวหนังชั้นล่าง และครีมทั่วไปจะไม่มี การจะเพิ่มคอลลาเจนจึงต้องได้จากการกินอาหารเข้าไปช่วยสร้างคอลลาเจนขึ้นมาใหม่ หากผิวมีคอลลาเจนมากกว่า
แล้วก็ไปฟิตต่อนะครับอันนี้ แทบไม่ค่อยมีเวลานอน ทำงานตรงนี้ก็ประมาณ บ่ายโมงผมเลิกก็ประมาณห้าทุ่ม ห้าทุ่มกลับไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปทำที่บาร์บนโต ก็ประมาณตีสามตีสี่บางทีกลับมาก็นอนไม่หลับเกือบห้าโมง ตีห้าหกโมงเช้าบางทีนอน ก็ตื่นมาบ่ายโมงแทบไม่ได้ไปไหนนะทุกวัน ยิ่งน้องมาเสียด้วยแทบไม่มีเพื่อนจะไปไหน แล้วงานก็ตอนเย็นก็ต้องรอวันหยุดถ้าวันหยุดเออก็ยังได้พอได้ไปเที่ยวไปทำนู่นทำนี่ แล้วไปถ่ายคงถ่ายคลิปตรงนี้ แล้วกลุ่มแก๊ปก็ยังไม่ได้เข้าไป say hello say hi กับพวกกลุ่มพี่ๆเขาเลย เกือบจะสองอาทิตย์ได้แล้วมั้ง เขาก็ทักมาบ่นคิดถึงผมเหมือนกัน แต่วันนั้นลืมทำคลิป มีที่กลุ่มแก๊ป meeting กันไปกินไปถล่มบะหมี่ก็อดซิลล่านะครับ ล่อชามใหญ่ขึ้นมาเท่าหัวเลย ล่อกันไปหมดเกือบพันกว่าบาท ก็อบอุ่นครับพี่น้องกันมีอะไรช่วยเหลือกันเขาก็คุยดีกับพวกพี่ๆกลุ่มแก๊ปนะแล้วตอนนี้ทำเชฟตรงนี้ก็ ดีครับผม ก็ได้ประสบการณ์ใหม่ทำอาหารเป็นขึ้น อาหารจำพวก อาหารยุโรปอาหารฝรั่ง ก็คือตอนนี้เหลือทุนหนึ่งเดียวครับเปิดร้านเอง <laughs> ไอ้เป็นไงโอ้โห กลมกลม กลมมั่งไม่กลมมั่ง เออเธอ บอกกับเขาว่าฉันไม่เธอ เละเลย เครื่องแกงหนักมาก เท่าไรก็อยากยอมแพ้ ผมถ่ายไม่ทันตอน training ตอนทำเชฟนะครับยิ่งก็แข่งมาสเตอร์เชฟอีก เทรนเนอร์ train โหดมากครับผมโอ้โห แทบร้องนะ แขนเนี่ยไม่ได้เป็นที่ดีเลยดูแขน เป็นรอยแผลเป็นเต็มเลยนะโอ้โห ทั้งผัดทั้งทอดลุย สนุกครับ แล้วก็ได้ความรู้ได้วิชา เราเอาไปปรับปรุงเพื่อมีทุนจะได้ทำร้านตัวเองหรือมีใครอยากจะหุ้นส่วนด้วย ลงทำร้าน มันก็ถ้าเราทำเป็นหมดทุกอย่างมันก็จะลดต้นทุนได้เยอะนะครับดีกว่าคนที่ไม่เป็นอะไรแล้วว่าไปเริ่มต้นธุรกิจ อย่างน้อยเราก็มีพื้นฐาน ก็รอหกล้านยังไม่ถูกหกล้านเลย <laughs> เริ่มจะ ร้อนหนาวร้อนร้อนหนาวหนาว ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศร้อนร้อนหนาวหนาว กลางคืนอากาศเย็นนะครับกลางวันอากาศจะร้อนๆนะ นี่มันได้เร็ว ใครมีอะไรฝากอยากจะถามอะไรก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ข้างล่างนะครับผม หรือเข้าไปทักทายผมได้ที่ Facebook แก๊ปตั้มนะครับที่เขียนว่า KAB ที ยู เอ็ม นะครับก็จะมีรูปแก๊ปสายลุยไว้อยู่นะฮะก็ search เข้าไปใน Facebook ได้ครับ ก็จะพยายาม หาเวลาเปิดถ่ายคลิปนะครับ อาจจะไม่ได้ make ได้ fake อะไร ก็เอาแบบ real time สดๆเลยครับผม ทีก็ทำจะทำคลิปแบบ real time เลย ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ได้สู้ต่อไปครับผม เหนื่อยไหมโคตรเหนื่อย แต่ก็ต้องเอานะบางทีทำอะไรให้มันมีความสุขให้มันสนุก มันก็จะได้อยู่กับมันนานๆ ส่วนเรื่องความรักก็ไม่ได้หวังอะไรนะ ปล่อยมันไป ถ้าคนมันรักเราจริงอ่ะ มันไม่ทิ้งเราหรอกครับผม ขอให้ใจเราซื่อสัตย์แล้วก็ ไม่ไปทำอะไรที่มันไม่ดีเหมือนเขา ผมคิดว่าถ้าเราซื่อสัตย์คนบนฟ้าก็ต้องเห็น สักวัน จักรวาลก็จะหาคนที่ เหมาะสมกับเรา หรืออาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมก็ได้นะ เอามาทรมานกัน แต่ส่วนมากเจอแบบนี้ทุกที คู่กรรมคู่เวร คู่เวรคู่กรรม อร่อยตัวนี้อร่อยมากขายดีมากครับฟาลาเฟลบอลนะครับผม อร่อยมาก สุด ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะครับ เป็นถั่ว ถั่วทางตะวันออกต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอียิปต์แต่มาขายดีที่แถวอิสราเอลนะครับ ก็จะเข้ามาทางพวกดูไบพวกอะไรเงี้ย แขกขาวพวกเม็กซิกันอะไรก็ชอบทานนะชอบทานฟาลาเฟล เต็มหัวใจ กิน กินควันกินเนื้อเต็มตัวเลย ช่วงเทรนใหม่ๆยิ่งโอ้โหเละทั้งตัวแขนเขิน แทบพังหมด วิ่งโอ้โหขาลากเลย ไม่ต้องสืบ เอือดทั้งตัวเลยไข่เหนียวเลยแหละ ว่าเธออยู่ที่ไหน ใครเหงาใครเบื่อเข้ามาเป็นกำลังใจด้วยผมได้นะครับผม เข้าไปติดตามได้ที่ Facebook ด้วยนะครับ ไปทักทายกันได้นะครับ Facebook KAB แล้วก็เว้นวรรค ที ยู เอ็ม ผมแก๊ปตั้มนะ หรือทางช่อง YouTube นี้แก๊ปสายลุยนะครับ ทักไปได้ครับผมไม่กัดครับผม แต่อย่าทักมายืมตังค์นะครับ ไม่มีช่วงนี้ มีมีน้อยครับผม ตั้งใจครับขยันทำงานเข้าไว้ วันหยุดก็จะวิ่งแก๊ปต่อ ตอนนี้สามที่แล้วครับทำงานสามที่ผม เรื่องซิ่งลงซิ่งรถก็ไม่ได้มีเวลาเลยท่อก็แตกครับ รถยนต์ยางก็แตกสองข้าง แหกหน้าอีกน้องเอาไปชนมานะ ยังไม่มีตังค์ยังไม่มีตังค์ซ่อมเลย ฟอร์ซ่าไอ้ดำห่ำใหญ่ผมก็ ท่อร้องอย่างกับควายครับผม ปาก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 โอ้โห ขับวันนั้นกลับมาห่อฝรั่งด่า ฝรั่งบอกโอ้ คือเสียงมันไม่ได้เพราะเสียงมันแตก เดี๋ยวว่างจะได้เอาไปทำมั่ง สกูปปี้ไว้วิ่งแก๊ปก็ข้างหน้าดังอีกโอ้โห รถแทบพังกับทุกคันคลิกก็สตาร์ทไม่ติดคันเร่งขาดบิดจนคันเร่งขาดกับผมวิ่งส่งแก๊ปส่งแก๊สส่งแก๊ป เดี๋ยวต้องวันหยุดต้องเอาไปทำ ทีละคันนะ โอ้ย นี่งวดรถก็ยังไม่ได้ส่งเลยเนี่ยสองเดือนสามเดือนแล้วเนี่ยเขาจะมายึดหรือเปล่าตอนไหนยังไม่รู้ ช่วงนี้ก็ต้องหาอะไรจ็อบได้ก็จ็อบเลยครับผม ว่างๆดึกๆจะได้ มันมีช่วงหนึ่งอะตรงข้างบนเขาอะวิวสวยมากเลย เนี่ยครับ ไอ เอาลูกชายผมไอ้ดำ ไอ้มืดนะครับไอ้ดำมืด ไป วิ่งดูช่วงเย็นๆอากาศดีมากครับผม เดี๋ยวไปกินลมชมวิวกันดูนะครับ ดูว่าน้องที่เพชรมันจะมาที่เพชรบุรีมันจะมาอยู่ด้วยหรือเปล่าจะได้ให้มันจับกล้อง ช่วยทำคลิป เพราะว่าวิวนั้นสวยก็จะไอ้ดำห่ำใหญ่ผม ไอ้ดำมืดผมเนี่ย ไปซิ่งดูไปกินลมชมวิวดูนะครับผมไปลองเครื่องดู ว่าตอนนี้ท่อแตกนะแต่ว่าลองดู จะให้ทุกคนฟังท่อดูว่าท่อมันจะแตกแค่ไหน นึกถึงน้องชายนะ คิดถึงไอ้เต้ยมากเลย มันบอกว่าอยากจะขี่รถไอ้มืดดู มันยังไม่ได้จับเลยมันไปก่อนซะแล้ว ก็จะปั้นหมดนี่นะครับสามสี่ถุง ก็พร้อมขายขายดีครับผมขายหมดเกือบทุกวันเลย ขายดิบขายดีขายเหมือนได้แจกฟรีเลย ช่วงนี้ต้องหาเวลาเข้าฟิตเนสด้วยออกกำลังกายไม่ไหวครับอ้วน บึ๊บเลย โอ้โหมันอึดอัดอ้วนน้ำหนักขึ้น ต้องเอาลงนะครับเมื่อก่อนยังได้วิ่งได้เตะบอลได้ว่ายน้ำ วันนี้เวลาก็ไม่ตรงเลิกดึกด้วยนัดน้องไปวิ่งก็ไม่ได้ไปว่ายน้ำก็ไม่ได้ ดีนะช่วงนี้ออเดอร์ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่ จะมีแค่ Delivery ส่งครับผมก็ส่งถึงบ้านครับผม ทำเองส่งเองนักเลงพอเออใจไหม อืม เปลี่ยนได้ไหม ขอเป็นคนที่โดนเธอทิ้ง จากรอย